พุทธวจนะธรรมวินัยจากพุทธโอษฐ์เรื่องลักษณะผู้มีศรัทธาเลื่อมใส ภิกษุทั้งหลาย พึงทราบบุคคล มีศรัทธาเลื่อมใสโดยฐานะสามประการสามประการเป็นอย่างไร คือ หนึ่ง เป็นผู้ใคร่ที่จะเห็นท่านผู้มีศีล สอง เป็นผู้ใคร่ที่จะฟังธรรม สาม มีใจปราศจากมลทิน คือความตระหนี่อยู่ครองเรือน มีการบริจาคอันปล่อยอยู่เป็นประจำ มีฝ่ามืออันชุ่ม ยินดีในการสละ เป็นผู้ควรแก่การขอ ยินดีในการให้และการแบ่งปัน ภิกษุทั้งหลาย พึงทราบว่า คนมีศรัทธาเลื่อมใส โดยฐานะสามประการอย่างนี้แล คาถาผนวดท้ายพระสูตร บุคคล ผู้ใคร่จะเห็นท่านผู้มีศีล ปรารถนาจะฟังพระสัทธรรม กำจัดความตระหนี่อันเป็นมลทินนั้นแล เรียกว่าผู้มีศรัทธา